สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ อันนี้เป็น Bobber ของคนของคุณฟาเบียนนะครับ คนฝรั่งเศส อันนี้รับรถมาเมื่อวาน ก็วันนี้ก็ขี่เข้ามาเปลี่ยนเลย มาดูกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูชุดหลังก่อน ก็ชุดหลังนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นบังโคลนสั้นของร้านเบลล่านะครับ แล้วก็ไล่มาที่โช้ค อันนี้โช้ค Öhlins นะครับ ปรับ rebound กับ preload ได้ ส่วนชุดท้ายพอเราเปลี่ยนบังโคลนแล้วก็เปลี่ยนเป็น Rizoma Club S นะครับไอ้ Rizoma Club S ตัวนี้ก็คือมันจะดีตรงที่ว่ามันจะเป็นหรี่เลี้ยวเบรกในตัว นี่อันนี้หรี่ แล้วก็อันนี้เบรกนะครับ แล้วก็เปิดไฟสามเหลี่ยมนะครับ อ่า โอเค สว่างมากอันนี้ โอเค มาดูต่อ ท่อ อันนี้ท่อนะครับ เป็นท่อของโมโทน อันนี้เป็นปลายนะ ก็เสียงเพราะเหมือนกันครับ เดี๋ยวอัดคลิป เสียงท่อส่งตามไป มาดูด้านบน อันนี้นะครับ เป็นเบาะของศูนย์นะครับ เพราะว่า Bobber มามันนั่งไม่ค่อยสบายเนาะ ก็เลยอันนี้เป็นเป็นเบาะของศูนย์ ด้านบนมาช่วงแฮนด์ อันนี้มี B-line นะครับ เอาไว้ช่วยช่วยนำทางนี่มีขาจับด้วย อันนี้ขยับกระจกมาไว้ด้านล่าง มาไล่ต่อ มาด้านหน้านะครับ ด้านหน้ามีไฟเลี้ยวอนาล็อกนะครับ อันนี้ใช้จุดเดิม แล้วก็ถ้าดูด้านล่าง ด้านล่างจะเป็น อันนี้เป็นกันแข้งนะครับ อันนี้กันแข้งของโมโทน ก็อันนี้ลูกค้าวิ่งมาจากพัทยานะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็รีบส่งรถละ เดี๋ยวเขาจะกลับพัทยาละ ก็ใครสนใจแต่งแบบนี้ คันนี้งบประมาณจากศูนย์มาเลยตะกี้หกหมื่นกว่าบาท อันนี้เป็นแคทเดิมนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยน X-Pipe ใครสนใจแบบนี้ก็เชิญที่ร้านเบลล่าได้เลยครับ